เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กรมบัญชีกลางเปิดตารางจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในเดือนกันยายน 2568 นี้โดยจะแบ่งโอนเป็น 3 รอบนะคะล่าสุดกรมบัญชีกลางเปิดตารางการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเดือนกันยายน 2568 ที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยจะได้รับเงินสูงสุดรายละ 800 บาท โดยนางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลางและโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะได้เปิดเผยว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุมีมติเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 68 อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินดังนี้นะคะ 1. การจ่ายเงินหลัก อัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 8 เดือนตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกันยายน 68 รวมสูงสุดไม่เกิน 800 บาทต่อคนตามจำนวนเดือนที่ได้รับสิทธิ์นะคะกำหนดโอนเงินเดือนกันยายน 2568 แบ่งเป็น 3 รอบตามวันเดือนปีเกิด รอบที่ 1 โอน 16 กันยายน 2568 รอบที่ 2 โอน 17 กันยายน 2568 รอบที่ 3 นะคะ โอน 18 กันยายน 2568 โดยจะโอนผ่านพร้อมเพย์หรือบัญชีเงินฝากที่ผู้มีสิทธิ์ได้แจ้งไว้รวมถึงบัญชีร่วมบัญชีบุคคลอื่นตามหนังสือให้ความยินยอมไว้นะคะ 2. การจ่ายกรณีโอนเงินไม่สำเร็จหรือ รีเจ็คนะคะโอนซ้ำ3ครั้ง ครั้งที่ 1 โอนในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ครั้งที่ 2 โอนจ่ายในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ครั้งที่ 3 โอนจ่ายในวันที่ 24 ธันวาคม 2568 3. การผูกบัญชีสำหรับผู้มีข้อจำกัดนะคะผู้สูงอายุเกิน 60 ปีผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้สามารถยื่นขอโอนเงินเข้าบัญชีร่วมหรือบัญชีบุคคลอื่นนะคะโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 หรือขอแบบฟอร์มที่กรมบัญชีกลางและสำนักงานคลังจังหวัดภายในเวลาที่กำหนดนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางโทรศัพท์ 022706400 ในวันและเวลาราชการนะคะหมายเหตุตัวโตๆนะคะผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินสงเคราะห์เดือนละ100 บาทเงินนี้จะไม่รวมกับเบี้ยยังชีพที่ได้รับเป็นประจำทุกเดือนนะคะปกติเงินสงเคราะห์นี้จะจ่ายให้ทุกเดือนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าบัตรสีฟ้าเดือนละ50 บาทและ100 บาทตามรายได้และกดเงินสดผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยด้วยบัตรสวัสดิการต่อมาในช่วงปี 2565 ได้มีการยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่ามาใช้บัตรประชาชนแทน เงินสงเคราะห์นี้ก็ยังจ่ายปกติแต่ไม่ทุกเดือน จะเป็นการจ่ายเงินย้อนหลังให้ทุกปี โดยการโอนจ่ายผ่านบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีที่ได้รับความยินยอม ให้โอนเงินเข้าบุคคลอื่น หรือบัญชีร่วมผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปจะได้รับทุกคน ส่วนผู้สูงอายุที่อายุยังไม่ครบ 60 ปีบริบูรณ์ จะยังไม่ได้รับในรอบนี้นะคะ ก็คือผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินสงเคราะห์เดือนละ 100 บาทย้อนหลัง 8 เดือน จะต้องเกิดก่อน 31 สิงหาคม 2508 ส่วนคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ถึงสิงหาคม 2508 จะได้เงินลดหลั่นตามช่วงวันเดือนปีเกิดนะคะ